สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาปลุกชีพนะครับ เจ้า UPS ของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็คืออาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้มาสักพักหนึ่งก็เลยวันนี้จะทำการปลุกชีพให้กับเจ้า UPS ของคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นก็จะลองมา test ระบบไฟก่อนนะครับ ผมก็จะทำการเสียบปลั๊ก เข้ากับไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับ พอเสียบแล้วเราก็จะลองกดปุ่มเปิดดูนะครับ ว่าเครื่องสามารถทำงานได้หรือเปล่า อันนี้กดปุ่มเปิดแล้วก็ไม่ติดนะครับ ก็คือ เครื่อง ไม่มีจอแสดงผลขึ้นนะครับ ก็คือไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีก็ ไม่ได้เสียอย่างที่เราคิดนะครับ ก็เราจะลองทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในก่อนนะครับ บางทีแค่เปลี่ยนแบตแล้วก็สามารถใช้ได้ ก็จะมีน็อตทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็ให้ทำการขันน็อตออก 4 ด้านนะครับ ก็ไขควงที่เราใช้กันนะครับ ก็คือไขควงแฉกนะครับ ก็ขอให้เป็นไขควงที่ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไขควงที่ไม่ยาวมากจะเข้าไปไม่ถึงหัวน็อตนะครับ ก็คือน็อตค่อนข้างอยู่ลึกมาก แล้วเราก็เริ่มทำการ ขันน็อตออกนะครับ ก็คือเริ่มจากตัวที่ 1 2 3 4 ครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ข้อดีที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็คือสามารถเอามาไว้ backup ไฟหรือว่าสำรองไฟไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะเอามาต่อเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี หรือว่าพัดลม หรือว่ากล้องวงจรปิดอะไรนี้ก็สามารถใช้ได้ครับ พอเราขันน็อตออกมาครบ 4 ตัวแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เปิดฝานะครับ ก็คือค่อยๆแกะข้างบนออกนะครับ ก็จะตามรอยนะครับ ค่อยๆยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ให้ระวังพวกตัวกิ๊บล็อกตัวเขี้ยวนะครับ จะได้ไม่เกิดการเสียหาย พอเราเปิดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็น วงจร อิเล็กทรอนิกส์ข้างในแล้วก็แบตเตอรี่ของเจ้า UPS เครื่องนี้นะครับ ก็ค่อยๆถอดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะมีกิ๊บล็อกทั้งด้านฝาหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัว รอบ UPS นะครับ ก็คือถ้าเกิดเรารีบแกะก็จะทำให้เกิดการหักเวลาเราประกอบมันก็จะไม่สนิทนะครับอันนี้ก็คือแบตเตอรี่ของ UPS นะครับ ก็จะมีสายขั้วบวกนะครับ ก็เป็นสีแดงก็ค่อนข้าง mark มาให้ชัดเจนนะครับ และอีกอันนึงก็ จะเป็นสายสีดำนะครับ ก็คือขั้วลบ ส่วน UPS นี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 2 เส้นนะครับ แล้วเราก็สามารถ ยกแบตออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบตลูกเก่านะครับ ก็คือขนาด 12 โวลต์นะครับ 7.8 แอมป์นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ติดเครื่องมานะครับ เครื่องนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วผมก็ได้ทำการซื้อแบตลูกใหม่มานะครับ ก็ไปซื้อที่ร้านเดิมนะครับ ที่ ร้านแอดไว้ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ ลูกใหม่ของเราครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับ ผมก็จะทำการ อัปเกรดขนาดปริมาณของ แอมป์แบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อให้ ใช้ได้ยาวนานเวลาเกิดไฟดับนะครับ ยิ่งแอมป์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้ได้นานนะครับ แต่ว่าก็จะมีราคาที่สูงขึ้นไปเรื่อย อันนี้ก็จะเป็นแบต 12 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจำนวน 9 แอมป์นะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเทียบกับของเก่าให้ดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือของเก่าก็ขนาดทุกอย่างเท่ากันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสูง ความกว้าง หรือว่าความยาว ก็แม้แต่ขั้วบวก ขั้วลบ หรือว่าขั้วสีดำสีแดงนะครับ ก็ เท่ากันก็สามารถเสียบกลับเข้าที่เดิมได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองทำการเสียบ เข้ากับเครื่องดูนะครับ ก็ให้เราทำการเอา ตัวที่ปิดขั้วนะครับ ที่มากับที่เราซื้อก็คือแกะออกไปเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ เราก็ทำการวางเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ ทุกอย่างก็จะลงล็อกหมดเลย แล้วเราทำการเริ่มเสียบนะครับ ผมก็จะเริ่มเสียบสายสีแดงขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็คือสายสีดำ ครับ ก็เราก็ทำการเสียบเข้ากับที่เดิมได้เลย ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการลองเทสดูนะครับว่า ติดหรือเปล่า ก็ทำการกดปุ่มเปิดได้เลยนะครับ พอกดปุ่มเปิดแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตที่หน้าจอนะครับ ก็จะมีไฟติด แล้วก็มีสถานะ บอกนะครับว่า แบตมี กี่ขีด แล้วก็จำนวน โวลต์มาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็จะทำการลองเทสเสียบปลั๊กดูนะครับว่าไฟ 220 เข้าหรือเปล่า ก็ตอนแรกที่เราทำการเสียบก็คือไม่มีไฟเข้าเลยนะครับ ก็คืออาการ แบตเตอรี่เสียครับ ก็คือเครื่อง เปิดไม่ติดเลย บางคนก็คิดว่าเครื่องพังแล้วนะครับ ก็ทำการทิ้งหรือว่า ให้คนอื่นไปหรือว่าช่างกิโลขายของเก่าไปครับ ก็จริงๆก็แค่กลับมาเปลี่ยนแบตฟื้นฟู maintenance ใหม่นะครับ ก็จะสามารถ กลับมาใช้งานได้นะครับ เหมือนของใหม่เลย ก็คือเป็นการประหยัดงบของเรานะครับ ก็คือจะได้ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ ต่อไปนะครับ ก็จะทำการประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เหมือนเป็นตัวล็อกแบต แต่ก็ไม่มีน็อตมานะครับ เพราะตอนแกะก็หลุดออกมาเลยตอนแรก แล้วผมก็จะทำการเริ่มปิดฝาหลังก่อนนะครับ ก็ให้เราดูนะครับ ก็คือจะมีล็อกอยู่ข้างหลังแล้วก็ข้างๆนะครับ ก็ใส่ให้ตรงล็อก เขาก็จะลงล็อกได้พอดีเลย จะไม่มี ขืนหรือว่าอะไรเลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการปิดฝาหน้านะครับ ก็แค่ตบเข้าไปแค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จเลย ก็เดี๋ยวต่อมานะครับ ก็จะทำการใส่น็อตกลับเข้าที่เดิมนะครับ ก็มี 4 ตัว ก็การเปลี่ยนแบต UPS นะครับ ก็ไม่ได้ยาก ก็แค่ถอดน็อต 4 ตัวออกมานะครับ แล้วก็ ซื้อแบตลูกใหม่มานะครับ ก็คือเราอยากจะได้จำนวนแอมป์เท่าไหร่ก็ได้ แต่โวลต์ต้องเท่าเดิมนะครับ ตามสเปคเครื่องก็จะมี 12 โวลต์นะครับ บางเครื่องก็จะมี แบต 2 ลูกก็จะทำการอนุกรมกันเป็น 24 โวลต์ ก็คือจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ ก็คือจะจ่ายไฟได้อยู่ที่ประมาณ 500-600 วัตต์ประมาณนี้นะครับ กับสเปคที่เขา เขียนมาที่ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเพียงพอต่อการใช้คอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง หรือว่า พัดลม หรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ ใครจะพกพาไป แคมปิ้งก็ได้ หรือที่ไม่มีไฟหลอดไฟไดร์เป่าผม พวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าสูงกว่านั้นพวกหม้อหุงข้าวพวกอะไรก็ ไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่าจำนวนวัตต์ของเขาน้อยนะครับ ก็จะทำให้เครื่องตัด ถ้าเราไปเที่ยวหรือไปไหนพกพาไปนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะ แบตก็จะหมดไวนะครับ เพราะว่าลูกนี้เราอัปเกรดมาแค่ 9 แอมป์นะครับ ก็ทางที่ดีก็ ต่อออกมาใช้แบตข้างนอกก็ได้นะครับ ผมได้เคยทำคลิปไปแล้วก็สามารถไปดูได้นะครับ ว่าดัดแปลงยังไงบ้าง แล้วเราก็จะมาเทสระบบอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กแล้วก็กดเปิดที่หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นสถานะ ไฟที่ปลั๊กนะครับ 230 โวลต์ แบตเตอรี่มีกี่ขีด พอเราเปิดปุ๊บ เครื่องก็จะมีเสียงแล้วก็ทำงาน ผมก็จะลองวัดไฟดูนะครับ ว่าไฟออกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองวัดกันครับ ส่วนตัวสีดำนะครับ ก็คือเป็นไฟที่มาจาก UPS นะครับ ก็จะ เห็นแบบลางๆในกล้องน่าจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็มีติดนะครับ ก็คือสามารถจ่ายไฟออกมาได้ ก็จะมีไฟจาก UPS ทั้งหมด 3 รูนะครับ ที่เป็นปลั๊กสีดำ ส่วนปลั๊กสีขาวนี่คือจะเป็นปลั๊กที่บายพาสตรง ก็คือจะไม่ผ่าน ระบบ UPS ระบบแบตเตอรี่ของเรานะครับ ก็คือถ้าเกิดใครเสียบช่องสีขาว ก็คือแบบสมมุติเราใช้งานอยู่แล้วไฟดับ อันนั้นก็จะดับด้วยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเราที่เสียบปลั๊กสีขาว แต่ถ้าเสียบสีดำก็ใช้งานได้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ